สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้จะมาพูดรายละเอียดอัปเดตของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็จะมี อยู่ประมาณ ห้าหก อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับที่เรามาดูกันเลยคือ ตู้กาชา rerun นะครับ สำหรับตู้กาชา rerun ในวันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์จิลนักสืบตำนานนะครับ ซึ่งตัวเวอร์จิลนักสืบตำนานเนี่ยตอนนี้นะครับก็เป็นตัวละคร meta ของ อ่าสายกายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีตัวละครแบบเก่งๆเอาไว้แบก ไอ ดี เนี่ย ตัวเวอร์จิลนักสืบตำนานก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่ากดหามากๆเลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆในเรื่องตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสามารถ rank การ์ดเวทที่ใช้หรือว่า รายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปวิเคราะห์ตู้กาชาอันเก่าเอาไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาเนี่ยมันจะมีรายละเอียดทั้งหมดของตัวเวอร์จิลนักสืบตำนานนะครับความสามารถต่างๆของเขานะครับทำให้ เราเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเราอยากจะได้ตัวเวอร์จิลนักสืบตำนานหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดเราจะกดตัวละครเนี่ยแน่นอนว่าเราจำเป็นที่จะต้องกดหาอาวุธประจำตัวของเขาด้วยนะครับเพราะว่าอาวุธประจำตัวของเขาเนี่ยคือโคตรดีเลยนะความสามารถคือดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับก็คือตู้กาชา rerun นะครับ ต้องบอกว่า ตัวเวอร์จิลนักสืบตำนานเนี่ย rerun ไวมากๆเลยนะฮะตัวเขาเพิ่งจะมาเมื่อ น่าจะเดือนก่อนเองนะ ตอนนี้เนี่ยคือ rerun ละจริงๆมันจะต้องเป็นตัวอื่นที่ rerun ก่อนนะครับแต่ว่านักสืบตำนานก็ rerun ไว ไวกว่าคนอื่นเขาก็ถ้าเกิดออยากได้ยอดก็คงต้องเอาตู้นี้มานะครับถ้าเกิดบริษัทของผู้ให้บริการเนี่ยอยากได้ยอดนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู กิจกรรมที่อัพในวันนี้กัน อันแรกเลยนะครับจะเป็นกิจกรรมลูกเต๋าอันนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมลูกเต๋าอันนี้นะครับก็จะมีภารกิจของตัวกิจกรรมอยู่นะครับก็คืออันที่สองอันที่สองนะครับ สำหรับภารกิจเนี่ยหลักๆเลยนะครับก็จะมี ล็อกอินเกมนะครับก็คืออันอันแรกเลยนะครับ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นบริจาคให้กลุ่มล่าปีศาจก็คือบริจาคให้กับกิลด์นะครับ ยิ่งเราบริจาคเยอะมันก็จะได้ quest ตรงนี้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นภารกิจให้เราฆ่า monster นะครับ เราจะฆ่า monster ในโหมดไหนก็ได้นะครับมันจะนับเป็นหนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันต่อมาเป็นภารกิจคลังสมบัติคาโร่ อันนี้คือเราเปิดตู้กาชานะครับ ตู้ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นตู้ตัวละคร ตู้อาวุธ หรือว่าตู้ที่ เป็นรวมตัวละคร ระดับ A เอ๊ะ ระดับ A หรือน่าจะ A หรือ S ธรรมดาเนี่ยแหละที่ไม่ใช่ตัว Limited นะครับ ตู้นั้นก็นับเหมือนกันนะครับ ยิ่งเราเปิดตู้กาชาเยอะ ลูกเต๋าตรงนี้ที่เราจะได้เนี่ยก็ได้เยอะตามนะครับ ซึ่งมันมีจำกัดอยู่ว่าได้เท่าไหร่ ได้กี่ครั้งนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ ภารกิจอันต่อมาก็จะเป็นใช้พลังงานนะครับ อันนี้คือง่ายๆ ให้เราใช้ตัวพิซซ่านะครับ ตามที่ตัวภารกิจเนี่ยกำหนดไว้เนี่ย พอเราครบครบเมื่อไหร่ มันก็จะได้รับลูกเต๋านะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแดนปีศาจสถิตนะครับ ก็คือเล่น เจ้าตัว โหมดหาการ์ดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้อยู่ไหน ให้เราจิ้มคำว่าไปได้เลยนะครับ เนี่ยตัวเกมก็จะพามาที่ภารกิจของนั้นภารกิจอันนั้นทันทีนะครับ อ่ะอันนี้ก็อันที่สองเรียกคลังสมบัติเนี่ยพอกดปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมทอยลูกเต๋าเหมือนเดิมนะครับ จริงๆมันเป็นกิจกรรมอันเก่าที่มันวนมาแบบไม่มีกิจกรรมใหม่จริงๆนะฮะมันวนมาแค่กิจกรรมเดิมๆจริงๆนะฮะ ทอยลูกเต๋า หมุนสล็อตมีอยู่แค่นี้จริงๆ ถ้าเกิดเราลงเราเดินลูกเต๋าแล้วเราได้แต้มนะครับได้แต้มอของกิจกรรมลูกเต๋าอันนี้เนี่ยที่เป็นคำว่า พี ที เอส อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นเลขศูนย์เนี่ย ถ้าเกิดเราได้แต้มตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับเราจะสามารถรับของตรงนี้ได้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่สายเติมเนี่ย เต็มที่ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ แต้มนะครับประมาณนี้นะฮะหรือไม่ก็แปดสิบห้าประมาณนี้ ส่วนชุดส่วนลดอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเราไม่ใช่สายเติมนะก็ไม่ต้องดูก็ได้ แต่อันนี้ก็จะมีให้เราฟรีหนึ่งลูกเต๋านะครับคือเยอะมากหนึ่งลูกเต๋า อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋ารีรันเหมือนเดิม อันต่อมาเรามาดูกันที่รูปถุงเพชรนะครับ อันนี้นะครับ สำหรับรูปถุงเพชรอันนี้เรามาดูที่หัวข้อสะสมเติมสะสมใช้นะครับ สำหรับกิจกรรมอันนี้เนี่ยเป็นการสะสมจำนวนเพชรที่เราเติมไปนะครับเมื่อเราเติมไปตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับเราจะได้รับรางวัลตามที่ตัวเกมแสดงตรงนี้เลยนะฮะก็เริ่มต้นที่สะสมเพชรสีม่วงเนี่ยเอ๊ะ อ่าอันนี้มีปีศาจเนี่ยทั้งหมดหกร้อยแปดสิบเม็ดนะครับอันนี้ ก็จะเริ่มได้ตั๋วกดตู้ตัวละครสองใบนะครับสูงสุดคือสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นแปดพันสองร้อย เพชรนะครับ ส่วนรูปเวอร์จิลนักสืบตำนานที่ใส่ชุด costume อันนี้เนี่ย เราไม่ได้ชุดนะครับ มันเป็นแค่รูปหลอกเฉยๆ ปกติแล้วถ้าเกิดเราจะได้ชุด costume ในการสะสมอัญมณีตรงนี้เนี่ย ตัวชุด costume จะอยู่ในช่อง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย คือช่องสุดท้ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเติมก็ดูดีๆด้วยนะครับ ว่าเราได้ของของรางวัลอะไร หัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นเติมเงินต่อเนื่องนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก็จะมีการสะสมด้วยกันทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ โดยที่เงื่อนไขนะครับ เมื่อเราเติมเงินประจำวันนะครับจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ เราจะได้รับเศษตัวละคร ห้า เศษต่อ หนึ่ง วันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการ เจ็ด เนี่ยมันมีทั้งหมด เจ็ด ช่องนะครับ เราจะต้องเติมเติมเงิน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาททั้งหมด เจ็ด วันนะครับ ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยผมเติม สามร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่ง อัน แล้วก็ไปกด สามร้อยเจ็ดสิบเก้า อีก หนึ่ง อันเนี่ย ก็จะนับแค่ สามเจ็ดเก้า หนึ่ง อันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอให้ตัวเกมเนี่ยผ่านรีรันวันของวันนั้นไปก่อน พอเป็นวันที่สองปุ๊บ เราเติม สามเจ็ดเก้า เราก็จะได้เศษอันที่สองต่อนะครับสำหรับตรงจุดนี้ก็ระวังด้วยนะครับ กิจกรรมอันนี้มีระยะเวลาอยู่แค่ หก วัน สิบ ชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราต้องการเศษให้ครบ เจ็ด วัน เราต้องเริ่มเติมตั้งแต่วันนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราเติมช้ามันก็จะได้ไม่ครบนะครับ อันต่อมาเป็นวงล้อลัคกี้นะครับ เจ้าตัววงล้อลัคกี้เนี่ย ตอนนี้ของรางวัลก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่า กลายเป็นดาบผู้ผนึกวิญญาณของเวอร์จิลนักสืบตำนานนะครับสำหรับไอ้เจ้าวงล้อลัคกี้อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครดวงดีนะครับ ก็อาจจะได้ดาบไว แต่ผมเคยกดแล้วนะครับ แล้วแบบ ถ้าเกิดโดนการันตีเนี่ย น่าจะอยู่ราวๆสัก สี่พัน หรือไม่ก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อการการันตีตู้นี้เนี่ย ตู้ลัคกี้เนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนั้นผมกดไปร่วมๆประมาณสัก สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย แล้วนะฮะ แล้วงบหมด ก็เลยไม่ได้กดต่อนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะใช้เพชรสีม่วงนะครับในการกด อ่า มันจะให้เราใช้เพชรสีม่วงกดสองครั้งนะครับ เมื่อกี้ผมกดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตได้ว่าในช่องสี่เหลี่ยมก็จะมีเครื่องหมายถูกตรงนี้นะฮะ เป็นครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่สองก็ยังเป็นเพชรสีม่วงอยู่ใช้เพชรสีม่วงสี่สิบนะครับ อ่ะ มันก็จะหมุนไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ อ่า หลังจากครั้งที่สองขึ้นไปแล้วนะครับ ครั้งที่สามขึ้นไปจะใช้เพชรสีสีเหลือง ซึ่งไอ้เจ้าอัญมณีสีเหลืองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกๆการกดของเรานะครับ ครั้งแรก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งที่สองอาจจะ สองร้อยห้าสิบ ครั้งที่สามเป็น สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย อะไรแบบนี้นะครับ ก็มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ จากที่ผมดูแล้วนะครับ ก็การันตีเนี่ยประมาณนั้นแหละครับสี่ไม่น่าจะประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อการันตีอาวุธหนึ่งชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเติมเพชรแล้วไปกดตู้อาวุธเนี่ยน่าจะ น่าจะมีลุ้นมากกว่านะครับ แต่ก็ตู้อาวุธก็มีโอกาสหลุดเลทนะครับ แต่ว่าตู้นี้คือได้ชัวร์ๆแน่ๆนะครับ ระหว่างทางมันก็ดีตรงที่ว่ามันมีตั๋วตู้ตัวละคร ตั๋ว ตู้อาวุธอะไรพวกนี้เนี่ยระหว่างทางนะครับ ให้เราหาได้ ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นอันนี้นะครับ ปาร์ตี้เครื่องดื่มนะครับ ก็แน่นอนว่าเราจะมีภารกิจตรงนี้นะครับ ก็ไป เล่นภารกิจเอานะครับ ถ้าเกิดอันไหนที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ให้เราจิ้มคำว่าไปได้เลยนะครับ เนี่ยพอเราจิ้มคำว่าไปปุ๊บมันก็จะมาหน้าหน้าภารกิจทันทีนะครับ อ่ะออกเฉย โอเค สำหรับรางวัลเนี่ยก็จะมีตรงนี้เราสามารถดูได้ว่ามันจะได้รางวัลอะไรนะครับ ถ้าเกิด เราผลิต พวกเครื่องดื่มของตัวละคร นั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องซ้ายช่องกลางหรือว่าช่องขวานะครับ มันก็จะวนๆไปนะฮะ เนี่ย สำหรับรายละเอียดอัปเดตก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมละ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ เราก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรายละเอียดอัปเดตวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ